ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามโค้งสุดท้ายของคุณตาสอนะคะโค้งสุดท้ายคุณตาสอฝันว่ารถชนกันจำทะเบียนได้นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ตาสอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกคนนะครับ
เอามื้อนี้ คือแต่งตัวงามจังมื้อนี้ <laughs> ปีนี้เลขออกงวดนี้เลขออกซ่า
อืมเลขออกก็
ออกวันที่สองหนูเลยว่าแม่สิไปโค้งสุดท้ายมื้อใดคันสิไปเร็วก็ย้านบ่ฝันสิมาช้าก็ คือหาเพิ่นฝันนั่นน่ะก็เลยมา
มาก่อนน่ะดีแล้ว เพราะว่าคุณเขา
ย่านเขาเจ้าเปิดเพลง
แน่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 
หนูว่าคันมาช้าเพื่อเขาเจ้าเปิดเพลงข้างบ้านเพิ่นเปิดไปบอกเพิ่นปิดบ่ได้เด้
แน่
เพราะว่ามัน เขาเจ้าม่วนเนาะเจ้าของงานเจ้าของหนูเลยว่าก็ต้องมาเร็ว
แน่ บ้านไผบ้านมันเฮียนไผเฮียนมันที่ดี
มื้อเลขออกซะแท้ใกล้ๆเลขออกสัมภาษณ์ไปบ่ได้นี่ก็สิโทรเอาล่ะหนูว่า ฝันดีบ่อ่ะโค้งสุดท้ายฝันดีบ่
เอาบ้านน่ะ ฝันดีจ้าปักฝันดีครับฝันดี
ฝันดีจนจดเลขไว้บ่
จนจดไว้เลยเหรอ
อืมฝันว่าจังใด
มันติดส่งท้ายบ่เนี่ย
ฝันว่าจังใดฝันดีเด้อ
ฝันดีก็ฝันว่าได้เก็บเห็ด
จ้า ได้บ่ไปเก็บเห็ดนี่
ได้จนมุดน้ำไปเจ็บเลย
เอ้าเห็ดหยังคืออยู่ในน้ำ
จังว่าอยู่ไปรูปรูปเห็ดดอกยังไง รูปเบิ้ง นั่นล่ะ
เอา เคยฝันว่าเก็บเห็ดเลขออกหยังเคยฝันบ่
เจ็ดเห็ดมันโลมันก็ต้องหกเจ็ด
บ่ ชีวิตนี้เคยฝันว่าได้เก็บเห็ดจักเที่ยบ่
บ่ บ่
บ่
บ่เคย
คันเคยฝันหนูอยากรู้ว่างวดนั่นเลขออกหยังที่ว่าฝันเก็บเห็ดอืมอืม
บ่
บ่เคยฝัน เอามือไปลูบได้บ่บัดนี้เห็ด
อืม รูปเบิ่งอุ้ยดอกใหญ่คันจิเด็ดก็เสียดายมันเลยบ่กล้าเด็ด
อ้าว เป็นเห็ดกิน
มันงาม
อ้าว
มันดอกมันใหญ่
อืม
อืม
ฝันจนจำได้ฝันแต่มื้อใดนี่
ฝัน ได้ มือก้อนนี่ฝันมือก้อนนี่
จ้า ตีว่าจังใดบัดนี้เห็ดดอกใหญ่ๆนี่
เห็ดดอกใหญ่ๆก็คิดว่า เจ็ดหกหกเจ็ด
อืม เจ็ด
เออจับเอาเจ็ดหกซะ เจ็ด
บ่ได้เป็นห้าบ่ เห็ดเป็นเจ็ดบ่
จับลูกไปซื้อบริกรรม
อ่ะเห็ดเห็ดนี่ตาซอตีเป็นหยัง
จับ เห็ด
เห็ดเป็นหก
หอหอหอหีบก็คือหก
อ๋อตีเจ็ดหก
แม่น
หนูละตีเจ็ดห้าหนูละว่าเห็ดเป็นเห็ดเป็นเจ็ด เอ่อมือเป็นห้าหนูโอ้ตีบ่คือกันเนาะอ๋อตีเจ็ดหกหกเจ็ดบ่ค่ะ
โอ้ อ๋อ เออ
อื
นี่
มอันนี้เก็บเห็ด
อืมนี่ละ
เรามีฝันนี่หยังอีกบ่
ฝัน ว่า มีรถกระบะ ของในบ้านนี่แหละ
ค่ะ รถเพิ่นเป็นหยัง
รถเพิ่นก็นั่งกินเหล้าอยู่ทั้งรถเด้อ
จ้า
ทั้ง โซเฟอร์ทั้ง
ตาสอไปอยู่ร่วม
เอ่ออยู่น้ำกัน
ในเหตุการณ์
อ่า อยู่น้ำกันนั่นละกินเหล้าน้ำกัน วันนี้รถ คันนั้นผัดเลี้ยว
จ้า
รถคันที่นั่งอยู่เนี่ย
จ้า
เลี้ยวกับรถคันหลังมาตำก้นเป้ง
ตำท้าย
ตำท้าย
อื
พอตำท้ายแล้วหัวรถตำท้ายนี่ก็ไปตำประตูแตกบ้าน่ะตูก็
ม ประตูประตูบ้านไหน
บ่รู้ในความฝัน
จ้า
กระจกแตกกระจกน้ำกระจกหน้าบ้านเพิ่นน่ะแตก
อืม อืม ฝันจำได้เป็นเรื่องเป็นราวปานเรื่องจริง
อืม อืมเรื่องฝันเรื่องจริง
คล้ายๆว่าเขาส้นท้ายมันมันก็ได้ดันไปไปส้นประตูบ้านเขาเจ้า
นั่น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 
ถ้ามันถ้ามันสันนิษฐานถ้ามันรถจอดเรียงกันมันต้องส้นอีกคันหนึ่งต่อต่อต่อกันอ๋อเข้าใจแล้ว
แมนแมนแมน อันนี้ไปส้นหน้าบ้านกระจกเขาแตก
อืมแล้ว
ก็เลยทวงว่านั่นกระจกเพิ่นแตกแล้วเห็นบ่นั่นว่า
วันนี้จำได้ว่าทะเบียนยัง
จำได้
ย่างไว้เบิ่งเลยบ่มื้อเช้านี่
ย่างไปเบิ่งเลย
<laughs> ว่าแล้วว่า <laughs> หนูคิดว่าต้องย่างไปเบิ่งเขียนโจทย์มานี่
อืม อืม
ทะเบียนเต็มๆเป็นเลขหยังรถคันนั้นทะเบียนสี่โตมันบ่
เบียนสี่ตัวสี่เจ็ดหกเจ็ด
อ้าวทะเบียนรถ
สี่สี่เจ็ดหกเจ็ด
สี่เจ็ดหกเจ็ด
อ่านี่ละ
ทะเบียนเต็มเต็ม ข้างหน้าก็ไปส้นบ้านข้างหลังก็ถือส้น
แม่น
อืมเลย
นี่แหละก็เลย
เลย เลยตัดแบบนี้เลย
เออก็เลยตัดให้อย่างที่
อ๋อยกก็ได้ยกก็ได้อืมนี่บอกทะเบียนรถทะเบียนเอาตามลงก็ได้
อืม
อ่ะสี่เจ็ดหกเจ็ด อืมเดี๋ยวหนูสิเขียนเดี๋ยวหนูสิตัดให้ ตามมันก็ได้สี่เจ็ด มันก็ตรงกับเลขเก็บเห็ดอีกเก้าเนาะ
มันแม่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 น
อืม
ออกส่งท้ายบ่
พ่อมันส้นกันเราก็ตื่นได้บ่ค่ะ
เนาะเนาะ ตื่นเลยสะดุ้งเข้าห้องน้ำ
อื ม
ฟ้ามาจดเอาไว้
ย่านจำบ่ได้แม่นบ่
อืมย่านลืมคันนอนต่อว่าอาจสิลืม
เอาลงเลยก็ได้ค่ะ เอาลงก่อนอืม อันฟันว่ารถส้นนี่ฟันมื้อใดรถส้นกัน
ฝันมือเดียวกัน
คืนเดียวกันป๊าด
อืมคืนเดียวกัน
มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
มันอ่า มันจิฝัน ช่วงช่วงเด็กช่วงก่อนเที่ยงคืน บัดนี้
จ้า
ที่เก็บเห็ดนี่มันสิฝันตอนสิแจ้งแล้วสิลุกมาหนึ่งเขาแล้ว
อืม เลขรถที่โดนส้นท้ายเนาะ
อืม
ป๊าด
อืมงามแต่เลยมันคืองามว้า
มันก็ตรงกันเนาะ อืม
เลขงามอุบาทเลย
เราจะถามเจ้าของรถเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขบ่ ถามเกี่ยวเพิ่นเพิ่นบ่ได้เลขทั้งเพิ่นบ่มักเลขเนาะ
บ่ แม่นเพิ่นก็เจ้า
เบิ่งแล้วเพิ่นเขาเจ้าบ่มักเลข
แม่นเพิ่นก็เจ้าบ่บ่เล่น
สรุปว่าโค้งสุดท้ายคุณตาสอฝันมีสองฝันคืนเดียวกันฝันว่าได้เก็บเห็ดเพิ่นตีหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะแล้วก็ฝันว่ารถส้นท้ายกันนี่นะคะทะเบียนรถเต็มๆเป็นสี่เจ็ดหกเจ็ดนะคะนนทิยากับตัดหายสี่เจ็ดกับหกเจ็ด ถ้าเลขสามตัวมันเป็นเจ็ดหกเจ็ดด้วยเนาะให้ เอฟ ซี ตัดเอาเองเนาะ เลขสามตัว
เจ็ดหกเจ็ด
นะแล้วตัดให้
โอ้ยน่าจะเขียนลงไปน้ำเนี่ยเนาะ
นี่เด้
เอามันเต็มเต็มนะ
เจ็ด เอ่อตัดข้างหน้ามันจะเป็นสี่เจ็ดหกตัดข้างหลังมันจะเป็นเจ็ดหกเจ็ดเนาะตาซอ
เออ อืมเฮ้ย
เออเจ็ด <coughs> เจ็ดหกเจ็ดถ้าเป็นเลขเลขกันกับหัวมันจะเป็นเก้าเจ็ดเนาะ อันนี้กันซื้อ เจ็ดหกเจ็ด เลขสามตัวมันเป็นเจ็ดหกเจ็ดเด้อพี่น้อง ถ้าตัดคู่หน้าจะเป็นสี่เจ็ดหก
โอ้ย
ตัดคู่หลังมันจะเป็นเจ็ดหกเจ็ด
อืม
มักคู่ใดนี่ ตาซอ มักสี่เจ็ดคือหกเจ็ด คู่ฟันนี่
ฝันนี่
พี่น้องทะเบียนรถเต็มเต็มสี่เจ็ดหกเจ็ดที่ว่าเพิ่นว่ารถโดนส้นท้ายข้างหน้าก็ไปส้นประตูบ้านตัดหายทั้งสี่เจ็ดทั้งหกเจ็ดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ฝันจำได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยมันบ่ เข้าเจ้าส้นแห้งกระแทกไปส้นข้างหน้าบ้านจนกระ
แม่นแม่น อ่ะ
ประตูหน้าบ้านกระจกแตก
แตกไปทุกแตก
นะคะ ฝันว่าเก็บเฮ็ดเพิ่นตีเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกหกเจ็ดถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่คอมเมนต์เด้อค่ะ คุณตาสอเพิ่นว่าเพิ่นตีเจ็ดหกเฮ็ดกับหก เจ็บกับเจ็ดมันบ่ อืมตีบ่คือกันเนาะคันหนูฝันว่าได้เก็บเฮ็ดจังไดหนูตีแต่เจ็ดห้า
อืม
หนูว่ามือเป็นห้าเฮ็ดเป็นเจ็ดจังซี่นะ กะฤทธิคนเฮาบ่คือกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ได้ไปหาปลาบ่
หนาว
แม่น
หนาว
<laughs> ตอนเช้า
เฒ่าแล้วอายุหลายแล้ว
อากาศเย็น
ถอยถอยนะ
หาไปลงลงน้ำห้องเย็นครั้งเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้หอยหลายบ่หอยเชอรี่อยู่ห้วย
นกกินเบิดแล้วนก
อืมตะกี้ไปหาเก็บหอยแป๊บเดียวได้เต็มถังอ่ะ
แม่นซุมื้อนี่
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำผักบุ้งมีบ่ มันจะขึ้นมาน้ำผักบุ้งตอนเช้าแม่มันมันขึ้นมาจังไดมันหนาวจังไดผัก
มันอาจ
ผักบุ้งอยู่ฟังแม่ หอยเต็มเลยได้หอยเชอรี่ตะกี้
ตะกี้มันเต็มยามมื้อคืนมันก็ขึ้นมา
ขึ้นมาคล้ายๆมา
ขึ้นมามากินผักบุ้ง
มากินผักบุ้งหรือมาไข่น่ะเต็มเลยตะกี้
อืมมากินผักบุ้งแล้วก็มาไข่
ข้าสิไปเก็บหอยเชอรี่มาไม่มาผัดเผ็ดมาเฮ็ดกับข้าวไปข้าวเดียวตะกี้เดี๋ยวนี้หนูบ่ได้ไปอยากกินหยังมีแต่ซื้อบ่ได้บ่มีเวลาไปหากิน
อืม อืม ไปตึกแหแล้ว อยากได้หอยก็บ่ได้จักไปไสเบิด
อืมอืมนกนกหลายนกนก
เพราะว่า ยามมื้อคืนคนคนก็ไปไต่เด้
อ๋ออ๋อ
เอาด้ามไปตักเอานะ
อ๋อเขาเจ้าไต่มาขาย
อืมตักเอาบ่ต้องไปลงน้ำ
มากินมาขาย ถ้าเป็นสมัยก่อนซ้ำสิกินหอยกินหยังหากินแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ของแพงเนาะ
เออ
อีหยังก็มีแต่ซื้อแต่ขาย
โอ้ยซื้อซื้อแซ่บอะใครตัว
อ้าวพี่น้อง สรุปนะคะสรุปคุณตาสอโค้งสุดท้ายนะคะฝันฝันว่าได้เก็บเห็ดเพิ่นตีเจ็ดหกหกเจ็ดฝันว่ารถส้นท้ายแล้วก็ข้างหน้ารถไปส้นประตูบ้านรถทะเบียนเต็มๆเป็นสี่เจ็ดหกเจ็ด ตัดหายทั้งสี่เจ็ดทั้งหกเจ็ดเลขสามตัวตัดคู่หน้าเป็นสี่เจ็ดหกตัดคู่หลังเป็นเจ็ดหกเจ็ด เก้าเจ็ดเป็นแค่โตกันเด้อพี่น้องกันกลับหัวนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะนะคะคุณตาสอเพิ่นกับฝันน้อยๆฝันซ้ำนี่เนาะ คืนเดียวฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้ทั้งสองตอน ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อปีนี้งวดนี้เป็นงวดแรกของปีหกแปด
แม่น
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อ
ปีหน้าจังมาเจอกันใหม่ว่าเด้
อ่าพี่นาเจอกันไหมให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวยๆอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้เด้อ
ไม่เก็บไม่จนนะ
อ่าไม่เจ็บไม่จน
คิดเงิน คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองโชคดีโชคหมานำกันเด้อค่ะ
แม่ แม่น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 